มิติที่หก ตามนัยยะของกาลเวลาแบบเส้นตรงที่พวกเรารู้จักนี้ หลังจากที่ได้ขึ้นมาสู่มิติที่ห้าแล้ว พวกเราก็จะค่อยๆวิวัฒน์ขึ้นไปสู่มิติที่หกต่อไป ซึ่งในสนามพลังงานของร่างกายมนุษย์นั้น มิตินี้คือสีน้ำเงินเข้มแห่งจักระที่หก ตรงตำแหน่งตาที่สาม ซึ่งเป็นขุมพลังที่ทรงพลังมาก หากมันได้ถูกกระตุ้นให้เปิดขึ้นมาใช้งานได้แล้ว ในมิติที่หกนี้ พวกเราจะสามารถเนรมิตร่างกายให้อยู่ในรูปร่างเหมือนร่างกายมนุษย์ต่อไปได้ ถ้าต้องการ แต่ว่าร่างกายตามธรรมชาติในมิตินี้จะเป็นแสงสว่างทรงกลม ซึ่งความรักแบบไม่มีเงื่อนไขของมิติที่สี่ และภูมิปัญญาของมิติที่ห้า ก็จะหลอมรวมเข้าด้วยกันอยู่ในจิตสำนึกในความเป็นหนึ่งเดียวที่แท้จริง ในมิติที่หกนี้ ทุกๆรูปธรรมจะมีปณิธานที่ชัดเจนว่าจะอุทิศทั้งชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นให้วิวัฒน์ขึ้น ซึ่งจะแตกต่างจากทุกๆมิติที่ต่ำกว่าที่ผ่านมา เพราะมิติเหล่านั้นจะให้ความสำคัญกับอิสรภาพตามความปรารถนามากกว่า ในอันที่จะเลือกทำสิ่งใดๆก็ได้ตามที่ตนต้องการ แต่รูปธรรมมิติที่หกนี้จะทำหน้าที่เป็นผู้บริหารจัดการแบบเต็มตัวเลยทีเดียว ซึ่งพวกเขาจะทำหน้าที่เสมือนเป็นสาขาหนึ่งของคณะผู้บริหาร ที่จะทำให้การปฏิบัติบังเกิดผล และในบางกรณีพวกเขาจะออกแบบสิ่งที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือนำบางสิ่งเข้ามาแทรกแซงความเป็นปกติของดาวเคราะห์บางดวง เพื่อช่วยให้ดาวเคราะห์ดวงนั้นวิวัฒน์ขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายเหล่านี้ล้วนได้รับการอนุมัติด้วยความเห็นชอบจากรูปธรรมชีวิตในมิติที่สูงขึ้นยิ่งไปกว่านี้แล้ว และมันก็เป็นหน้าที่อันทรงเกียรติของรูปธรรมชีวิตในมิติที่หกที่จะต้องทำให้มันสำเร็จลุล่วงไปให้ดีด้วย ประตูมิติสามเหลี่ยมศักดิ์สิทธิ์ ประตูมิติสำหรับการเดินทางข้ามมิติของพวกคุณ มันถูกซุกซ่อนอยู่ภายในสมองของพวกคุณนั่นเอง ซึ่งประตูมิติที่ว่านี้ พวกเราเรียกมันว่าสามเหลี่ยมศักดิ์สิทธิ์ ที่มีรูปร่างคล้ายกับพีระมิดกลับหัว ซึ่งก็คือโพรงสมองที่สาม ที่อยู่ภายในสมองของพวกคุณนั่นเอง ส่วนด้านบนซึ่งเปรียบเสมือนเป็นหลังคาของมัน จะถูกล้อมรอบด้วยข่ายประสาทคอรอยด์ ที่ต่อมพิทูอิทารีจะอยู่ตรงส่วนปลายสุดของรูปสามเหลี่ยมกลับหัวนี้ และต่อมไพเนียลก็จะอยู่ตรงกึ่งกลางสมองของพวกคุณ ที่อยู่เหนือก้านสมองขึ้นมาหน่อยนึง ซึ่งสามเหลี่ยมศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็คือตาที่สามของพวกคุณ ที่อยู่ในรูปแบบของวัตถุธาตุทางกายภาพนั่นเอง จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเมื่อคุณเริ่มเป็นผู้ที่หยั่งรู้วาระจิต เมื่อคุณได้ตื่นขึ้นจากโปรแกรมเก่าและความกลัว คุณอาจตกใจกับการได้รับรู้ถึงหัวใจที่ไร้เดียงสาของคุณ มีความสามารถในการหยั่งรู้วาระจิต และยังพบว่าตอนนี้คุณได้กลายเป็นพื้นที่สำหรับการระบายความในใจของผู้อื่น เมื่อพวกเขาต้องการรักษา เยียวยา และคุณเริ่มมีขีดความสามารถในการรับฟังได้โดยไม่ตัดสิน และเมื่อการหยั่งรู้วาระจิตได้ปรากฏขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ คุณก็จะกลายเป็นกระจกเงาให้กับผู้อื่น เพื่อสะท้อนให้พวกเขาสามารถมองเห็นตัวเองได้อย่างชัดเจน หากพวกเขาต้องการ เพื่อที่พวกเขาจะได้เดินหน้าและยอมรับกับความรักที่แท้จริงให้ได้มากที่สุดเท่าที่พวกเขาปรารถนา ดังนั้นมันจึงทำให้คุณกลายเป็นพื้นที่สำหรับการบำบัดรักษาให้กับผู้อื่น คุณเริ่มใส่ใจกับความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ และสนใจในภาพลักษณ์ของตัวเองน้อยลงเรื่อยๆ คุณเริ่มมีความสงบนิ่งและใจเย็นมากขึ้น คุณได้พบกับผู้ที่เดินไปในเส้นทางเดียวกัน และต้องการทำงานนี้ร่วมกันกับคุณ คุณได้พบเพื่อนใหม่บนเส้นทางที่ปลอดภัยในการแสดงตัวของคุณ คุณได้ค้นพบว่าใครคือเพื่อนที่แท้จริงและครอบครัวที่แท้จริงของคุณ คุณได้พบกับผู้ที่ต้องการรู้จักตัวเองจากการหยั่งรู้ของคุณ และพบผู้ที่ไม่ต้องการ เพราะกลัวความจริงของพวกเขาจะเผยตัวออกมา มันทำให้คุณดึงดูดผู้คนให้มีความกล้ากับการเผชิญหน้ากับตัวเขาเอง ซึ่งบางคนก็เข้ามาหาคุณเพราะเห็นคุณค่าของการหยั่งรู้วาระจิตของคุณ แต่บางคนก็วิ่งหนีคุณไป เพราะคิดว่าคุณเป็นบ้าไปแล้ว ซึ่งพวกเขาจะไม่รับรู้ถึงคุณค่าในความรักที่คุณมอบให้ เพราะการหยั่งรู้วาระจิตนี้อาจเป็นเรื่องน่ากลัวในระยะแรกๆสำหรับใครบางคน เพราะสนามพลังงานในด้านสัมพันธภาพที่เต็มไปด้วยความรักอันอบอุ่นที่ไม่มีเงื่อนไขของคุณอาจไปกระตุ้นให้บาดแผลของความเจ็บปวดที่อยู่ลึกสุดของผู้อื่นโผล่ออกมาเพื่อให้ได้รับการเยียวยาก่อนที่พวกเขาจะพร้อมก็เป็นได้ ความสามารถในการหยั่งรู้วาระจิตเป็นของขวัญที่วิเศษสุด แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นว่ามันเป็นของขวัญที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาได้ อย่างไรก็ตามการหยั่งรู้วาระจิตนี้ก็เป็นพลังอำนาจของคุณ ซึ่งถึงแม้จะทำให้คุณไม่สามารถหวนกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆได้อีกต่อไปก็ตาม แต่คุณก็ยังคงสามารถให้ความเคารพและอวยพรให้ทั้งผู้ที่ยังอยู่กับคุณและผู้ที่เดินจากคุณไปได้อยู่ เพราะตัวคุณเองก็เข้าใจดีว่าแสงสว่างอันทรงพลังของการหยั่งรู้ของคุณกำลังส่องแสงสว่างไปยังบางคนที่ยังมืดบอดและสับสน และคุณก็รู้ดีด้วยว่าคุณไม่สามารถบังคับให้ผู้คนเข้าสู่แสงสว่างแห่งความรู้ในตัวพวกเขาเองได้ หากพวกเขายังไม่พร้อม เพราะพวกเราส่วนใหญ่เป็นผู้หยั่งรู้วาระจิตสูง จึงขอให้คุณระลึกไว้อยู่เสมอว่า พวกเราอยากจะขอย้ำเตือน Lightworkers ทั้งหลายว่า ช่วงนี้เป็นเวลาที่พวกเราต้องประคองสัญญาณแห่งแสงสว่างของพวกเราให้อยู่ในระดับที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ เพราะพวกเราส่วนใหญ่เป็นผู้หยั่งรู้วาระจิตสูง ที่มีความไวต่อการดูดซับสิ่งต่างๆ ที่เกิดรอบตัวได้อย่างรวดเร็ว ฉะนั้นเราจึงขอให้คุณสแกนตัวเองอยู่เสมอๆในแต่ละวัน ซึ่งหากเมื่อใดที่จับสังเกตเห็นถึงความไม่ปกติที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะในด้านจิตใจหรือร่างกายของคุณก็ตาม ก็ให้รีบทำการเยียวยาและซ่อมแซมในทันที เพื่อไม่ให้มันขยายตัวหรือเล็ดลอดออกไป โดยให้จริงจังกับการใช้ทุกกระบวนการที่จะสามารถชะล้างสิ่งที่ได้เข้ามาก่อกวนคุณ เพื่อสร้างความสมดุลและนำพลังงานอันเงียบสงบกลับคืนมาสู่กายและใจของคุณอีกครั้ง และขอให้คุณรู้ไว้ว่าการชะล้างกายใจของคุณในแต่ละครั้งนั้น ก็ล้วนเป็นการเอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษยชาติ และ Lightworker Grid ด้วยอัตโนมัติไปด้วย ซึ่งก็เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้พวกเราต้องมาอยู่พร้อมกันที่นี่ณเวลานี้ เพื่อต้านทานกับเมฆสีเทาที่ยังคงแพร่กระจายไปทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ ฉะนั้นสิ่งที่พวกเราต้องทำคือ ต้องร่วมด้วยช่วยกันในการรักษาสัญญาณแห่งพลังงานแสงสว่างของพวกเราให้มีความมั่นคงแข็งแกร่ง เพื่อคุ้มครองเครื่องถอดรหัสและคลื่นความถี่สูงของพวกเราเอาไว้ ในระดับที่สามารถใช้งานได้ตามปกติอยู่เสมอ ดังนั้นจึงขอให้คุณได้กำหนดช่วงเวลาในการทำสมาธิของคุณในแต่ละวัน เพื่อส่งแสงสว่างแห่งความรักและความสมดุลให้กับโลก และ Lightworker Grid อย่างจริงจังและจริงใจ และขอให้คุณระลึกไว้อยู่เสมอว่า How powerful you are ณ โอกาสนี้เราขอชื่นชมเป็นอย่างยิ่งในความกตัญญูรู้คุณที่พวกคุณมีต่อโลก ด้วยการแสดงออกซึ่งความเอื้ออาทรให้กับส่วนรวมในครั้งนี้ เสียงจากพี่ฝนนะคะ ขอขอบคุณท่านคุรุทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นในทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ